นะครับเมื่อกี้ทำให้ทางฝั่งจัมนี่อาจจะเครียดได้เลย เพราะว่า income เนี่ยคงจะตกอย่างแน่นอนอ้าวไม่นะครับ ยังเท่าๆกันอยู่ด้วยซ้ำนะฮะจะเป็นเพราะว่าเอ่อ worker ของทางฝั่งจัมนี่ค่อนข้างเยอะนะฮะ worker ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายครับ แล้วก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมเอ่อ income ถึงไม่แตกต่างอ๋อเริ่มแตกต่างแล้วครับทางฝั่งนี้Red Archon ก็เริ่มนำอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย แล้วนะฮะ แกก็เท่ากันแล้วด้วยนะครับ จะเห็นว่าทางตอนนี้Red Archon เป็นฝ่ายนำในเรื่องของ income จริงๆครับ มีการเริ่มออกไวกิ้งออกมาเมื่อเห็น Colossus นะฮะ ก็ต้องพยายามจะเคาน์เตอร์ให้ได้ครับ ทางฝั่งจัมนี่ก็มีเอ่อ Stalker มา หก ตัวนะฮะ ซึ่ง Marine ก็เห็นนะฮะยืนคุมไปที่เซอร์กัน tower แล้วก็โดนยิงไปครับ เพราะว่า Observer นี่ก็เล็งหัวไว้นานเหมือนกันนะฮะหมั่นไส้เล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะ ทางฝั่งของ Red Archon ก็มาเลยครับ บุกมาชุดใหญ่นะฮะ ถ้าดูทาง army supply เนี่ย เก้าสิบ ต่อ หกสิบสาม ทางฝั่งจัมนี่คงเครียดหนักเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าถึงมีการ warp in unit เข้ามา โอ้โห warp Stalker มา สาม ตัว warp Sentry ออกมา หนึ่ง ตัวนะฮะ ต้องมาดูกันว่าจะช่วยอะไรได้มากน้อยแค่ไหน เพราะ Red Archon ก็พยายามจะบุกเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะอาจจะมีการ dropship หลังฐานอีกครั้ง ทางฝั่งจัมก็ไม่มีการสร้างเอ่อ protection เลยเพิ่มเติมอยู่หลังฐานนะครับ แต่ว่ามีการสร้าง Colossus เรื่อยๆนะครับดูทางด้าน unit กันหน่อยดีกว่าครับสาม Colossus นะฮะเพิ่งออกมาอีกตัวเมื่อกี้นะครับ สิบสอง Stalker สิบสอง Sentry ครับสาม Zealot นะฮะทางฝั่งจัมนะฮะฝั่ง Red Archon นี่ ยี่สิบแปด Marauder ครับหก Viking สอง Medivac และ ยี่สิบหก Marine ครับมีการปะทะกันตรงนี้แน่นอนหรือเปล่า ไม่ใช่นี่ฮะแอบตกใจนิดนึงฮะยิงกันเล่นๆนะฮะ ดูทางด้าน unit loss นะฮะจะเห็นได้ว่าทางฝั่งจัมเนี่ยเสีย unit ไปมากกว่าถึง สามสิบสาม ตัวนะครับแล้ว resource นี่ก็โอ้โหสองพันห้าร้อยต่อ พันแปดร้อย นี่ก็คงจะคิดๆได้ ตรงนี้ปะทะกันแน่นอนครับโอ้ Stalker position ไม่ดีนะฮะมาอยู่ข้างหน้าก่อนตรงนี้โอ้ force field วะแต่ว่า Red Archon พยายามจะดึงเข้ามาแต่ก็ไม่ work ครับเพราะว่าทางฝั่งนี้ force field ได้สวยงามจริงครับงานนี้ Red Archon คงจะเครียดแล้วแต่ว่า Colossus ก็โดน Viking force fire ยิงไปเรื่อยๆเลย Archon จะต้องใช้ความโหดร้ายของ Marauder พยายามจะต่อกรครับก็ต้องมาดูกันว่าจะ work หรือไม่ไวกิ้งเนี่ยสามารถจัดการ Colossus ไม่ได้เหลือตัวสุดท้ายแล้ว และแน่นอนครับ Red Archon เนี่ยจะโดนบล็อกยังไงก็ไม่แคร์สื่อนะฮะจัดหนักอยู่เอ่ออยู่เรื่อยๆครับที่ออกการสับตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็พยายามจะยิงเข้าไปที่เอ่อ Stalker ทีละตัวทีละตัวนะฮะทางฝั่งจัมก็พยายามจะวิ่งหนีกลับแต่ก็เสีย Stalker เรื่อยๆอย่างนี้ก็ไม่ work เหมือนกันครับ ฝั่ง Red Archon เริ่มมีการส่ง unit เพิ่มเข้ามาแล้วฮะมีการเล่น เอ็ม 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 ที่พวกเราเนี่ยคิดถึงกันจริงๆนะครับไม่ค่อยได้เห็นคนเล่นเท่าไหร่แล้วฮะหลังๆ ไม่ใช่สิครับ ไม่ค่อยได้เห็น Red Archon เล่นเท่าไหร่แล้วนะฮะเพราะว่าไปเล่น Marine สิบแพ็คซะเยอะฮะเอาโผล่มากันอย่างนี้ก็โดนเดินท้ายยิงนะครับ เดินยิงเดินยิงอย่างนี้ก็เจ็บหนักเหมือนกันนะฮะทางฝั่งจัมแต่ unit ไม่พอก็ต้องพยายามกันบ้านมาให้ได้ก่อนนะฮะก่อนที่จะเป็นปัญหาทางสังคมไปมากกว่านี้ครับ แต่โปมนี่แทบหมดนะฮะ ดูทางด้าน unit ในโปมเหลือสามสิบสองตัวนะครับ จากเมื่อกี้นี่ห้าสิบกว่าตัวหรือเปล่า ทางฝั่งจำก็ยังมาเรื่อยๆครับ unit ซัมโซ unit มาเรื่อยๆคอ จี จี แน่นอน Red Archon ชนะเข้าไปรอบสี่คนสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันว่าผู้เล่นคนอื่นเนี่ยใครที่สามารถชนะเข้าไปได้ บ้างนะครับ ขอมอนิเตอร์จอตัวเองดูหน่อยนะฮะ ว่าเป็นไงนะ อยากรู้เหลือเกิน อ๋อ ยังโอเคอยู่นะครับ อันนี้ก็ยังรอผู้เล่นเอ่อรอบสี่คนไอ้แปดคนสุดท้ายเนี่ยแข่งกันให้เสร็จอยู่นะฮะ ก็ยังมีคู่อื่นที่แข่งกันอยู่ อย่างซุนวูสไตร์ที่จะไปเจอกับมายานะครับ ก็ถ้าเกิดใครหนึ่งในนั้นเนี่ยใครชนะเนี่ย ก็จะมาเจอกับเรดอาคอนในคู่ที่สี่นะฮะไอ้คู่รอบสี่คนสุดท้าย ถ้าเพื่อนๆอยากดูคู่นี้ก็พิมพ์มาไว้ว่าอยากดูคู่นี้นะครับ เพราะอีกคู่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันของ จี วี ทู เน็ก กับ จี วี คัตสุนะฮะ ผมก็จะถามว่าใครชนะนะครับ อีกคู่หนึ่งเนี่ยจะเป็นผู้ชนะระหว่างคู่ จี วี คัตสุกับ จี วี ทู เน็ก นะครับ ที่รู้สึกจะไปเจอกับใครนะ อ่านี่ผมจำไม่ได้จริงนะฮะ รู้สึกจะเป็นเจอกับเอ่อ Protoss สองคน น่าจะเป็น จีวิวฮาเดสนะครับกับใครสักคนหนึ่งฮะ เดี๋ยวใช่นีโออินดี้หรือเปล่า ก็ไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องดูกันอีกทีถ้าอยากดูคู่นั้นก็ เอ่อกดสองแล้วกันหรือว่าบอกว่าอยากดูคู่นั้นนะครับผมก็จะได้เลือกถ่ายคู่นั้นนะฮะอยากจะตามใจเพื่อนๆกันนิดนึงครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไปถ่ายเลยอาคอนคนเดียวเดี๋ยวจะเบื่อกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะฮะ วันนี้เราก็ดูกันแบบอบอุ่นแล้วกันนะดูกันประมาณสิบห้าคนนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยที่มาดูผมนะครับวันนี้ก็ถ่ายให้ เพื่อนๆที่ไม่ได้ไป ที่ร้าน Enjoy แล้วกันนะฮะก็ดูกันแบบอบอุ่นแบบพี่น้องนะอ้าวพูดถึงปุ๊บลดปั๊บนะฮะเหลือสิบสี่ทันทีครับไม่พูดแล้วก็ได้ครับโอ้น้อยใจนิดนึงนะฮะร้องไห้ ก็เห็นเขากำลัง ไม่ให้ดูซะงั้นนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ปล่อยไปครับ ผมไม่ค่อยชอบงานออฟไลน์นิดนึงนะฮะ รู้สึกว่า organize ยากมากเลยโดยเฉพาะตอนที่อยู่ไกลๆนะครับ ไม่มีทีมงานที่อยู่ตรงนั้น ที่คอย organize ให้นะฮะ ทำงานออฟไลน์แล้วปวดสมองนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่า จะเป็นยังไงยังไงเมื่อไหร่ บ่นนะฮะโนยโนบ่นบ่น ระหว่างรอค่าเวลาเราก็มาดูคู่นี้กันเลยดีกว่า รู้สึกจะเป็นเกมที่สามหรือเปล่าครับ เดี๋ยวถามให้ชัวร์อีกทีนะฮะ ก็เป็นคู่ระหว่างซูลูสไตร์กับมายานะครับผมก็เป็น Terran กับ Terran นะฮะ ก็น่าสนใจ นิดนึงนะครับ เพราะว่า Terran กับ Terran เป็น mirror match ที่หลังๆนี่ ใครเอ่อก็ สนุกสนานนะดูโอ้ตอนนี้ก็สกอร์เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะฮะ ระหว่างซูลูสไตร์กับมายานะครับ ใครชนะคู่นี้เนี่ย ใครชนะเกมนี้ก็จะเข้าไปเจอกับ เอ่อ Red Archon นะฮะ Neo Red Archon นะฮะ อืม ก็จะไปเป็น mirror match Terran กับ Terran อีก ฉะนั้นเราไปเปลี่ยนไปถ่ายคู่นึงดีกว่านะฮะ น่าจะดูอะไรสนใจมากกว่านี้ อย่างมากก็เจอ Protoss กับ Protoss นะฮะ แล้วตรงนี้ไม่เห็น Zerg เลยนะครับ ผมค่อนข้างน้อยใจกับ Zerg player ในประเทศไทยนิดนึงนะครับ ทำไมต่างประเทศเขาเล่นกันเก่งได้ ทำไมคนไทยนี่ เออ ไม่ใช่หรอกครับ มันไม่ใช่เกี่ยวกับคนไทยหรอกครับ มันเป็นเผ่าที่เล่นยากนะฮะ เราอย่าไปเปรียบเทียบนะฮะ ก็อยากให้มี Zerg จริงๆในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าคงจะเป็นสีสันได้มากกว่านี้ฮะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าคิดถึง Zerg มากเลยครับ แต่ว่าก็มี replay ของคุณเจคอนเนอร์หรือเปล่าที่ส่งมาให้ผมแล้วผมยังไม่ได้พากอันนี้ผมก็คงจะเอาลง YouTube เร็วๆนี้นะฮะ เจคอนเนอร์ก็เป็นผู้เล่น Zerg ที่ดีคนหนึ่งในประเทศไทยนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ลองนั่งเคลียร์อ่า replay ที่ค้างๆไว้นิดนึงนะฮะ barrack ลงมาเรียบร้อยแล้วครับทางฝั่งมายาทางฝั่งของซูสไตล์ลงมาครึ่งทางแล้วนะครับอ่าเปิดแท็บชุบปิด เปิดที่ ไม่ใช่นะไม่เล่นนะฮะ ทางฝั่งนี้ก็มีการวางสมาธิพลหลังฐานครับด่านนี้ชื่อด่าน Delta Quadrant ครับเป็นด่านสี่ผู้เล่นนะครับเอ่อเกียรติที่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ครับหนึ่งนาฬิกาของวันที่ห้านาฬิกาของวันที่และเจ็ดนาฬิกาของวันที่นะครับมายาก็พยายามจะไป scout ดูอยู่นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าทำไม
Our S C Vs are under attack.
ไม่ scout ตรง นี้ก่อนนะฮะเออ scout ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้นะฮะอันนี้ก็งงๆนะครับส่วนทางฝั่งซูสไตล์มาถึงก็ไป harass ที่ เอส ซี วี ที่กำลังสร้าง barrack อยู่นะฮะทำให้อ่า delay ในการสร้าง barrack ไปนิดหนึ่งนะฮะนิดเดียวเอง เรียบร้อยแล้วครับ barrack ออกมาก็พยายามจะสร้าง marine ทันทีเลยครับซึ่งซูสไตล์นี่ก็ออกมาแล้วครับซึ่งเอ่อ marine ตัวแรกนะฮะ ฝั่งนี้ก็เอา marine มาเออเอา เอส ซี วี มาครับคงจะมาตบกับ marine ตบจูบหรือเปล่าขึ้นไปโอ้โดนยิงฮะต้องถอยทันทีเลยนะฮะไม่ไหวนะฮะไม่ work มันเป็นอะไรที่กดดันเกินไปนะฮะ ของซูไซนี่มี marine ก็เอามาเลยครับตัวที่สองตรงนี้ฮะกำลังมาแล้วยิงครับโอ้โห เอส วี พยายามจะมาบวกด้วยฮะแต่ก็คงจะไม่ work ครับฝั่งนี้รู้สึกจะมี marine แค่ตัวเดียวหรือเปล่าเอามายิงกันแล้วครับทางฝั่งนี้ได้เปิดก่อนได้เปรียบนะฮะแต่ทางฝั่งนี้มีสองตัวก็ไมโครสู้กันแล้วโอ้แลกกันไปคนละตัวนะฮะ ฝั่งซูไซก็เอา เอส วี มาคุมมาที่Xel'Naga Tower อันนี้นะครับเพื่อดูฐานให้ได้ฮะทั้งสองคนนี้ก็เลือกไปเล่นเอ่อ Factory นะฮะ ซึ่งทางฝั่งมายาที่สร้างเร็วกว่านะฮะแล้วออก Tech Lab คงจะเป็นทางด้าน Siege Tank นะครับส่วนทางฝั่งของซูสไตล์เมื่อออก Factory เสร็จนี่ก็ไปออกอา Starport นะฮะแล้วก็ติด Tech Lab เข้าไปเหมือนกันนะครับคงจะเป็น Siege Tank เหมือนกันอีกกันแหละครับ แต่ว่ายังไม่มีการติด add-on หรือว่าพวก Tech Lab กับ Reactor ให้กับเอ่อ barrack แต่อย่างใดนะครับทางฝั่งมายาก็เช่นกันนะฮะแล้วก็ยังไม่มีการ starport ทางฝั่งมายาก็ต้องมาดูกันเขาอาจจะเน้นหนักไปทาง Siege Tank จริงๆนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เปรียบทางฝั่งของซูลูสไตที่สามารถเล่น starport ได้อาจจะเอาเอ่อ Banshee มาป่วน Siege Tank ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้มายาก็ได้มาสแกนเห็นเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็แน่นอนครับทางฝั่งนี้ออก Hellion นะฮะ